ข่าวดีสำหรับพี่น้องอสมหรือพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ หนึ่งล้าน ห้าหมื่นกว่าชีวิตนะครับ ท่านได้รับข่าวดีเนื่องจาก ประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง สิทธิได้รับค่าป่วยการ ในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข่าวดีสำหรับพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทุกท่านนะครับ เนื่องจากวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประกาศราชกิจจานุเบกษา เป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง สิทธิได้รับเงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กระทรวงสาธารณสุข เป็นหน่วยในการเสนอตั้งงบประมาณเงินอุดหนุน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนการดำเนินงาน ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือพี่น้องอสม ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และเพื่อให้เกิดการดำเนินงานเกี่ยวกับ การจ่ายเงินค่าป่วยการ ในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้สอดคล้องกับแนวทางปฏิบัติในปัจจุบัน และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ อาศัยอำนาจตามความในข้อ หก และข้อ สามสิบ แห่งระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วย อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ประกาศนี้เรียกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง สิทธิได้รับเงินค่าป่วยการ ในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พศสองพันห้ ร้อยหกสิบหก ข้อ สอง ประกาศนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากที่ประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ สาม บรรดาหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องในการเบิกจ่าย เงินค่าป่วยการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ประกาศ กฎ ข้อบังคับ หรือบทบัญญัติของกฎหมายอื่นใด ขัดหรือแย้งกับประกาศนี้ ให้ใช้ประกาศนี้แทน ข้อ สี่ ให้ยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง สิทธิได้รับเงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ ห้า ในประกาศนี้ ค่าป่วยการ หมายความว่า เงินที่ทางราชการจ่ายให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตามที่กำหนดไว้ในข้อ แปด เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หมายความว่า ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข หรือลูกจ้าง สังกัดกระทรวงสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ ซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหน่วยราชการกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่ ให้ปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริม พัฒนา ดูแลกำกับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ข้อ หก หลักเกณฑ์การปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม และการรายงานผลการดำเนินงานตามแบบ อสมหนึ่ง ให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการส่งเสริม และสนับสนุนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านกลาง เป็นผู้กำหนด ข้อ เจ็ด ให้กระทรวงสาธารณสุขกำหนดจำนวนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทั้งประเทศ ในแต่ละปีงบประมาณ เพื่อปฏิบัติหน้าที่และมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยการตามประกาศนี้ ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในเรื่องที่มีความจำเป็นตามสภาพปัญหาของชุมชน ข้อ แปด อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งจะมีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการตามประกาศนี้ จะต้องปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ แปดจุดหนึ่ง มีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลทะเบียนประวัติอสม ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี เอช ซี ดอท เน็ต แปดจุดสอง ต้องมีระยะเวลาในการปฏิบัติงานแน่นอน ในกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้รับผิดชอบตามหลักเกณฑ์ข้อ หก แปดจุดสาม ให้มีการรายงานผลการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ข้อ หก โดยมีประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือชุมชน และประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ระดับตำบล เป็นผู้ตรวจสอบและรับรองรายงานผลการปฏิบัติงาน กรณีมีปัญหาในการปฏิบัติงานตามข้อ แปด ให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ส่งรายงานผลการปฏิบัติงานตามแบบ อสมหนึ่ง ให้กับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เป็นผู้ตรวจสอบและรับรองรายงานการปฏิบัติงาน ภายในระยะเวลาที่กำหนด ข้อ เก้า เมื่อได้ดำเนินการตามข้อ แปด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ตรวจสอบและยืนยันการส่งรายงานการปฏิบัติงาน ในระบบฐานข้อมูลค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทุกเดือน ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ยืนยันข้อมูล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่ส่งรายงาน ผลการดำเนินงานเข้าระบบ และให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพดำเนินการยืนยันสิทธิ์รับค่าป่วยการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อส่งข้อมูลให้กรมบัญชีกลางดำเนินการในการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเป็นรายบุคคลต่อไป การจ่ายเงินค่าป่วยการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าธนาคารของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ข้อ สิบเอ็ด อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านรายใด มีเหตุจำเป็นไม่อาจเปิดบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินค่าป่วยการได้ ให้ทำคำชี้แจง ส่งต่อนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นรายบุคคล และให้รวบรวมข้อมูลทั้งเหตุผลความจำเป็น ส่งให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพพิจารณา เพื่อให้ความเห็นชอบในการเบิกจ่ายเงินสดเป็นรายบุคคลต่อไป ให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ดำเนินการเปิดบัญชีธนาคารชื่อ โครงการสนับสนุน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน วงเล็บอสม เชิงรุก การเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการเป็นเงินสด ให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ยืนยันการส่งรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามแบบอสมหนึ่ง ในฐานข้อมูลค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และรวบรวม รายงานอสมหนึ่ง พร้อมทั้งใบสำคัญรับเงิน เพื่อดำเนินการเบิกจ่ายเป็นเงินค่าป่วยการ ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุข โดยไม่ชักช้า เมื่อได้รับการโอนเงินจากกรมบัญชีกลาง เข้าบัญชีของโครงการ ส่งเสริมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสมเชิงรุก ข้อ สิบสอง อัตราค่าป่วยการสำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้เบิกจ่ายเป็นรายเดือน ตามมติคณะรัฐมนตรี หรือตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกำหนด ข้อ สิบสาม ในกรณีที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการ ได้เสียชีวิตลงระหว่างการรับเงินค่าป่วยการ ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ดำเนินการจ่ายเงินดังกล่าว ให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ และให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ดำเนินการปรับปรุงฐานข้อมูลทันที ข้อ สิบสี่ การจ่ายเงินค่าป่วยการ ที่ไม่ได้กำหนดไว้ในประกาศนี้ ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบ หรือหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินเดือน หรือค่าจ้างของทางราชการโดยอนุโลม ข้อ สิบห้า ให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รักษาการตามประกาศนี้ และให้มีอำนาจวินิจฉัยปัญหา เกี่ยวกับการดำเนินการตามประกาศนี้ คำวินิจฉัยชี้ขาดของปลัดกระทรวงสาธารณสุข ตามวรรคหนึ่ง ให้ถือเป็นที่สิ้นสุด นี่เป็น รายละเอียดของราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในเรื่องของสิทธิการได้รับเงินค่าป่วยการ ในการปฏิบัติหน้าที่ของ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พ.ศ. สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ถ้าเราดูตามประกาศนี้เอง เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้อง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทุกท่าน ตรงนี้เอง จะทำให้เรามีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป และยังเป็นอีกก้าวหนึ่ง ที่จะทำให้ประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านระดับตำบล ได้มีบทบาทในการทำงาน ได้มีบทบาทในการรวบรวม ร่วมตรวจสอบการทำงานของพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่อีกช่องทางหนึ่ง ทำให้ความใกล้ชิดระหว่างภาครัฐและประชาชน ยิ่งมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น มาถึงตรงนี้นะครับ พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขที่ทำงานมานานแล้วก็ดี หรือพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขที่เพิ่งสมัครเข้ามาทำงานใหม่ หรือเข้ามาทำงานแทนผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตอนนี้ขอให้ท่านตรวจสอบรายชื่อของท่านนะครับ ในฐานข้อมูลอาสาสมัครสาธารณสุขระดับประเทศนะครับ ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี เอช ซี ดอท เน็ต นะครับ ตรงนี้ท่านสามารถตรวจสอบเองก็ได้ หรือท่านสามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ท่านสังกัดอยู่เข้าไปตรวจสอบรายชื่อของท่านอีกทางหนึ่งก็ได้ ท่านต้องตรวจสอบรายชื่อโดยเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่มีชื่อในฐานข้อมูล ไทย พี เอช ซี ดอท เน็ต นั่นแสดงว่าท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ขอให้ท่านเข้าไปตรวจสอบก่อนเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าทำอย่างไรเราถึงมีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการ และทำอย่างไรท่านอาจจะไม่ได้รับค่าป่วยการ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ